สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับตั้มรถหกล้อดั้มซิ่งนะครับ ตอนนี้ก็ได้เดินทางมาถึงแล้วนะครับถึงถึงลานแล้วนะครับลานจอดนะครับ ก็คือ ของผมก็เป็นแป้งลงพรุ่งนี้นะครับท่านผู้ชม คิวแรกครับนี่ อันนี้คิวแรกนะครับของวิชาญ นะครับมาถึงตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ คิวสองคิวสามคิวสี่ของผมได้คิวห้านะครับคันที่ห้า ของพี่ตู่คันที่หกนะครับพี่หมอกน่าจะคันที่สี่นะครับ เสียหมอกนี่คันนี้นะครับคันที่สี่แล้วก็พี่ป๋อม น่าจะคันที่สามนะครับ รถชัยวุฒิน่าจะ คันที่สองนะครับ ตามที่ไล่ๆดู นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นรถน้าตีครับ เดี๋ยวไปดูพาไปดูน้าตีน้าตีทำอะไร นะครับเดี๋ยวอยาก พามาดูแต่ละคัน นะครับ แป้งของพวกน้าตีคือแป้งจัมโบ้นะครับลงวันนี้นะครับ แต่ยังไม่ได้เข้าไปเลย นะครับ ไปใส่ละคนม้วนไปหายิงเข้าวะ โอ้อยู่อยู่ นอนเดี๋ย
มาแล้วเล่นเฟซด้วยกันนี่เรา
เบอร์เด่นเฟียดเดียวอ่ะ
กูได้ไล่สดไล่เห็นด้วยกันนี่
เอ้ย
ว่าต้องตากแดด
ลงมือใดเนี่ย
ฮะ
เดี๋ยวลงมือนี่เห็นวะ
นี่
เย็บบ่ผ่า
ผมจะเฝ้าหัวคิวแรกคิวสองวันลบจริงคนเนาะ
เอาหนุ่มลงไหม
ว่า
โอ้ยมา
ต้องต้องลง จัมโบ้มูกัน
โอ้เนี่ย
จังหนีต่อเขาอ่ะ
อันเดียวกันเดี๋ยวนี้
ว่า
มองใส่
อ่ะมวยนี้มวยนี้หากัน
อ๋อต้องให้เขาลงก่อนโอ้ลูกเมียน้อย
ตู้เรือ
<laughs> เอาฝากพรฝากพรครับผมพวกวันแล้ว
ตู้เรือเวลา
นี่ ครับผมนาตีครับ ไปเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูอีกฝั่งหนึ่ง อ่าเดี๋ยวไปดูทางนี้ นะครับ ไปทางนี้ไปทางนี้ <laughs> โอ้ไปวะได้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นรถ อ่าไอ้ป๋อมนะครับไอ้ป๋อมในคิวใดเดี๋ยวถามมึง ไอ้ป๋อม ในคิวใด คิวสามโอ้ไอ้หมอกคิวสี่เห็นปะ ผมจำว่าทะเบียนเล่าได้วะผมคิวห้า ผมต่อบอกเจ้า นี่ครับ วิกเตอร์นะครับ โอ้น้ำมีอย่างเนี้ย เจอพี่ป๋อมครับ หางสีชมพูครับ ไปเดี๋ยวกลับ กลับไปฝั่งนู้นดีกว่าจะได้เห็นมุมกว้างๆนะครับ ทางนี้บ่ไหว ขยะหลาย ขยะกับพวกเจ้าหลายมันผู้ถิ่มมาดิ <laughs> เดี๋ยวบ่ปฏิเสธครับ ผมกับมีถิ่มแน่บ่ถิ่มแน่ธรรมดาครับ คนเขากับบ่ดีเสมอไปนะครับนี่เป็นรถพี่หมอครับ คันนี้นะครับ โอ้ฟันเดียอีกแล้ว แก้ว นะครับ นี่ครับฝั่งนี้นะครับ เมื่อเช้านะครับเมื่อเช้าเรียนมานะครับ วิ่งมา อ่าล้อสีรุดออกนะครับโชคดีที่ผมเห็นก่อนนะครับ ผมถ่ายคลิปไว้อยู่แต่มันหน่อยนาทีบ่ลงดอก นะครับ นี่ครับเป็นบรรยากาศภายในลานนะครับ เป็นแป้งที่ว่าอ่าลงพรุ่งนี้ด้วยลงวันนี้ด้วยนะครับ ส่วนของพวกผมก็ลง ลงพรุ่งนี้นะครับคือลงวันเสาร์ วันเสาร์นั่นเองนะครับนี่ครับเพิ่งจะมาถึงนะครับ ยังไม่ได้อ่า ดับเครื่องเลยนะครับ ถอยบ่ ถอยเลยครับเลย รถประจวบครับใส่อย่างมาเนาะเนี่ย เลยครับเลย เลยเลยเบิ่งไงอยู่ เลยครับเลย ขึ้นล้อเลยครับขึ้นล้อเลย เลยครับเลย นี่ครับ เลยเลยเลย อ้อ ยาว <laughs> ใส่อย่างมากครับเนี่ย ใส่อะไรครับเนี่ย
อัดครับ
ไม่อัด ลงลงสาไทยนี่ป่ะครับ
ว่าตู้ของสองไร่ตรงนี้ครับ
อ๋อ เอาใส่มาจากไหนครับเนี่ย
ใส่มาจากไอ้สุราษฎร์นาเดินครับ
สุราษฎร์โอ้มาไกล <laughs> นี่ครับไม้อัด แรงว่าเสียงจ้ะไม้อัดอ่ะ นี่ครับ รถหัวนอกรถอ่า หัวเปอร์เซียฝั่งนี้ก็จะเป็นอ๋อรถคันนี้ไหม นครราชสีมาครับท่านผู้ชม วุฒ วุฒยังวะวุฒนันนะครับ ไปไหนปะ ยับยับเอากันแล้ว บอกให้เจ้ายับแล้วครับ ป๊าดสังกัดหลักสิบแปดโอ้เราคันนี้เห็นดู สวยๆเลยครับ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดู นะครับ ตายแล้วความจำเต็มมานะ
สวยอะคันนี้
ฮะ
ว่าคันนี้ก็สวยนะ
สวยครับสวย คันนี้แหละวิ่งเร็วๆอ่ะ <laughs> แล่นเร็วขนาดเลยเนี่ยถ้าแกขับเองมั้ง เดี๋ยวจะอ่ารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ดู คู่กันกับรถ สหราชนะครับ นี่ครับตอนนี้ก็ เริ่มขยับเอากันนะครับท่านผู้ชม รถเริ่มจะเตรียมอีกแล้ว นี่ครับจัด อ่า ใส่ให้แล้วเด้อท่านผู้ชมนะอย่าว่าข่อยว่าใส่เด้อบัดน่ะ <laughs> ใส่แล้วครับ เกี่ยวไหมเกี่ยวไหม นี่ครับของเก่านะครับใครจะเอามาเอาเด้อ <laughs> ได้ของใหม่แล้ว นะครับที่ใส่เมื่อคืนก็มีหลอดไฟนะครับ หลอดไฟตัวนี้นะครับใหม่ๆเลยนะครับ ใหม่ๆเลย นะครับแล้วก็ มีไฟราวข้างนะครับไฟราวข้าง อ่าที่ผมแล้วก็หลอดหลอดตัวนี้นะครับหลอดตัวนี้ หลอดไฟหลังคานะครับ แล้วก็มีอ่า ไฟข้าง ไฟข้างนะครับโอ้ เตือน <laughs> ตัวนี้นะครับใหม่ แล้วก็ฝั่งทางนู้นก็มีครับ หมดไปเมื่อคืนอ่า อย่าเบียบอย่าเบียบตกใจ โอ้ยคุณหนึ่งแห่งระวังอยู่ เงืดไหล นี่ครับ เริ่มขยับเอากันครับท่าน ครับผมก็หมดไปเมื่อคืนหมดไปอ่า เท่าไหร่ พันกว่าบาทนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมปาด ขออนุญาตนะครับ สังกัดหลักสิบแปด เอารถบันไฟตัวนี้ไหม สวยงามครับผม ปาดปาดปาดรถเสียนา โอ้นี่แหละผมเห็นแหลนเร็วๆหรอครับนี่แหละ แป้งน่าจะเป็นแป้งโคราช อันนี้ครับ เดี๋ยวเพิ่นก็ออกแล้วครับนี่เด็กน้อยเพิ่นก็ออกเพิ่นล้อไปลงอยู่ เสียเสียจอดจอดชิดทางกันก่อนเลยนะครับจอดชิดกันนั่นเลย แต่ว่าอันจะน้ำเนี่ย <laughs> แล้วยังถอยเข้ามานี่ให้ผมไทยนะเด้อ <laughs> อ่ารถสวยครับ เห็นดูอยู่เนี่ยคันเนี่ย <laughs> เห็นแลนมีแต่เลนขวาอย่างเดียว <laughs> แปดสิบยัง
กินน้ำท่อมนะ
นี่ครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็เริ่มขยับขยายเอากันนะครับ นี่ครับรถพ่วงรถพ่วงถอยครับมาชมรถพ่วงถอยตอนนี้ล็อกลูกแล้วครับ โอ้โอ้กระจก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 จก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  มันต้องดันครับดันดัน เดินหน้าก่อน นี่ครับรถพ่วงถอยครับท่านผู้ชม ดันเลยครับดันเลย ดันเบิดเลย บ่ได้ครับบ่ได้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ <laughs> นี่ครับรถพ่วงถอยนะครับมัน สียากสีง่ายผมก็บ่รู้กันนะครับเพราะผมก็บ่เคยขับเนาะ เป็นรถอ่าอุดรนะครับ ขออนุญาตเจ้าของค่ายด้วยนะครับ จอดชิดฝั่งนั้นเลยครับง่ายดี จะได้ไม่ต้องดับไอ้สตาร์ทเครื่องนาน เนี่ยจอดชิดนั่นเลยจ้ะ
อ่าแต่ผม ผมคิวคิวหกอ่ะเข้าไปแล้วสามคัน
อ๋อจะเข้าไปลงเหมือนกัน
ใช่ครับ
ลงวันนี้
วันนี้ครับวันนี้
โอ้
ผมพี่ลงพรุ่งนี้กันนะ
ครับ
ของเจอที่มันออกไม่ได้ไง ดูของขวัง
คันนี้ก็จะออก คันนี้ก็ลงลงวันนี้ นี่ครับมาดูรถพ่วงถอยครับ ดันเลยครับดันเลย เลยครับเลย เลยครับเลยเลยห่าง ห่างครับห่างดูฝั่งนี้ครับ นี่ครับ ล็อกล็อกแล้วนะครับตัวนี้ล็อกแล้ว เลยดันเลยดันเลย